เอถืออันนี้หน่อยดิ สังขยาอันนี้ชานม
อืม
โอเค
ทำไมฉันรู้สึกไปเองเหรอ
ว่า
ที่ฉันบอกว่าฉันเหมือนว่า ท่านเหมือนกำลังเจิมให้ฉันอะ
สวัสดีค่ะพี่วิภาสวัสดีค่ะพี่วิภา สวัสดีค่ะพี่วิภา
คือใครนะ พี่พาคือใคร
กล้อง
ทำไมมันกล้องอย่างนี้
เออแต่จริงเลย
พามาดูวิววันนี้
เฮ้ยอาจไปโรงเรียนก็ได้ตรงนั้นอะ
เฮ้ย ดูระวังขอร้องเธอมาจากกล้อง
วันนี้พามาดูวิวนะคะ ตรงนี้เป็นสามแยก แม่น้ำเจ้าพระยา
ของจังหวัดนนทบุรี
ที่เราเห็น ตรงนี้คือเกาะเกร็ด อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
อีกด้านหนึ่งใช่ไหมของเกาะเกร็ด
อีกด้านหนึ่งของเกาะเกร็ด ส่วนด้านหลัง
ไกลมากเลยเด็กสวยโรงเรียน
สวัสดีค่ะป้าเบื้อง วันนี้พามาชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ได้ยินเสียงพระกำลังสวดมนต์ทำวัดเย็น ตอนนี้อยู่วัดเชิงเลนค่ะ วัดเชิงเลนแถวท่าอิฐนะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้ยอย่างสวย
อยากรู้เอ้ยทำไมอย่างนั้น
ยกมือไปเลย
ให้ดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนค่ะ
ไม่ดูอะไร
บ้านแบบดูบ้านแบบเฮ้ยว่าโคตรเจ๋งเลย ดูโคตรชอบเลย เฮ้ย เดี๋ยวตกน้ำฉันไม่ทันนะ
เดี๋ยวไม่ตก ไม่มีใครช่วยฉันว่ายน้ำไม่เป็นเหมือนกันนะมึง
ไม่ใช่ฉันหมายถึงจะเตะนี่ไง
อ๋อเตะไปแล้วเสียดเลยนะ
คือแบบ ไอ้ฉันอะว่ายได้นะแต่ เกิดขึ้นยังไงแค่นั้น
ขึ้นยังไง ขึ้นไม่ได้
เนอะ
อุ้ยปลาเสือตัวเบ้อเร่อเลย
ฝั่งนี้คือเกาะเกร็ดค่ะ
นี่ปลาเสือตัวเบ้อเร่อเลย
ฝั่งนู้นก็จะเป็น
เฮ้ยมีวะ
ไม่ก็ให้ชี้ให้ดูไง
นี่ไง นี่ตรงนี้ทางแยกทางสามแยกแม่น้ำเมื่อกี้เขาแข่งเจ็ตสกีกัน
สาม
อืม
เมื่อกี้เขาแข่งเจ็ตสกีกัน
ไหน ขออนุญาตเอาไหม
วันนี้เดี๋ยวพาไปดูระหว่างตรงนี้นะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเรามาขอหวยกันตรงนี้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาเรียกว่าพ่อปู่อะไรนะนุ้ยที่ว่าเป็นหัวพญานาคอ่ะ เนี่ย ไหนใครรู้ไหนไหนไหนใครรู้ช่วยบอกหน่อย ว่านี่คืออะไร นี่คืออะไรครับเนี่ย คือองค์นี้คืออะไรครับ คือเราก็ไม่รู้ พระเบื้องอันนี้คืออะไรพระเบื้องรู้ไหม ปู่ฤาษีพญานาคเหรอ สวยสวย อ่ะตากล้องเลย ตรงนี้เห็นเขาว่าขอหวยกันแม่นมากเลยนะตรงเนี้ย แต่เดี๋ยววันใกล้หวยออกอ่ะเราจะมาขอ สวัสดีครับป้าเบื้องสวัสดีจ้าน้องแอร์คนสวย ตรงนี้เป็นวังพญานาค คือรู้สึกว่าจะเป็นรูปพญานาคหมดเลยรอบๆเนี่ย คือวัดเนี้ยที่ว่ามีฤาษีอะไรที่ดูดวงแม่นๆอ่ะ ที่ว่าคนต่อคิวกันเยอะๆอะวัดเชิงเลนอ่ะ ที่ว่าเขามาที่ว่า ทำพิธีอะไรสักอย่างอ่ะ เห็นที่เป็นข่าวอยู่อ่ะแต่ก็จำชื่อท่านไม่ได้นะ มาก็ไม่ได้เจอ
สวัสดีครับ The Best เราก็จะแพนไปเรื่อยๆนะคะ เรือลากทรายมาแล้วจ้า วันนี้อยู่ที่ วัดเชิงเลน ในซอยท่าอิฐ นนทบุรี พี่ถูกไหมน้องแอนอ๋อ น้องแอนเขาชื่อพี่ The Best Mobile เรียกเขาพี่ The Best ก็ได้ค่ะ เรือลากทรายมาแล้วนะจ๊ะ
ไททานิกไททานิก ไททานิกมา
สาระนั่นคืออะไรเจี๊ยบสาระนั่นคืออะไร
ฤาษีไปดิ
อะไรฤาษี
รวม รวม พญานาค ต้องมีคนไป
ตรงนี้มันจะเป็นสามแยกนะคะ ตอนนี้เราก็ให้ชมธรรมชาติไปก่อนนะคะ
นุ้ย เราไปเกาะเกร็ดได้ไหม
ต้องจ้างเรือไป
ตรงไหนอ่ะ
เอาทำไมจ้างเรือไม่เราก็ข้ามรถไปเกาะเกร็ดเหมือนที่เราไปทางนู้นไง
เออ เนี่ยน่ะเกาะเกร็ดปะตรงนั้นอะ หรือว่าเราต้องวนอ้อมงี้
ต้องชี้นิ้วก่อน
เฮ้ย
ฝั่งนี้ที่เราเห็นนะคะ
เดี๋ยวตก
อันเนี้ยคือเกาะเกร็ด แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ใช่ฝั่งที่มีเจดีย์เอียง อันนี้ก็คือฝั่งที่เป็นปากเกร็ด
โอ้ต้องชี้เลยเสียว เสียว เสียวหนึ่งโดน พัวเลยนะ ตรงหน้ากล้องก็บอก ว่าตรงหน้ากล้องดูก่อน
เรือทรายมาอีกแล้วค่ะ เรือทราย
ไม่ถ้าขี่ถ้าเรือไปได้ไหมเอ้ยไม่เรือ รถอะรถได้ไหม ไกลใช่ไหม
ใช่
ต้องไปอีกใช่ไหม
ไม่เกาะเกร็ดอะรถขึ้นไม่ได้
อ่า เอาเหรอ
ต้องจอดแล้วข้ามนั่งเรือข้ามไปเหรอ
เออ ต้องจอดที่วัด
เนี่ยเช่าเรือเนี่ย
ไม่ตอนที่จะไปเกาะเกร็ดไปไงตอนที่เราไปอ่ะ
ก็จอดเรือที่วัดสนามเหนือหรือวัดอะไรเนี่ยแหละ แล้วก็นั่งเรือข้ามไปเกาะเกร็ด
เอาไงเรา
โอ้โห คนนะ
นั่งแล้วฉันนั่งแล้วไม่ไหวแล้ว เอ้ยอุ้ยนี่
เจี๊ยบอย่าคิดสั้นเจี๊ยบอย่าคิดสั้น
ตัวเบลอเลยอ่ะนุ้ยนุ้ยนุ้ยเอานั่นมา ขอก้อนหนึ่งขอก้อนหนึ่งเอ้า
ก้อนอะไรไม่มีนู้นมันกินหมดแล้ว
อุ้ยปลาเสือตัวใหญ่มากเลย
แต่น้ำจะใส่นะจ๊ะ
น้ำธรรมชาติมาก ทำไมเจี๊ยบเป็นโรคอะไรอ่ะพอแม่น้ำไม่ต้องถามหายเครียดไม่เข้าใจเจี๊ยบอ่ะ
นี่ไงฟองมาแล้ว
ฮะ
ฟองมาแล้วเห็นปะ
ถามอะว่าไปเรียกทำไม ฮะ
เรียกกี่ด้วย อะไร
เนี่ยเราต้องนั่งเรือ
เหมาเหมาเรือนี่เหรอ
ใช่ เรือ
เรือของเกตเหรอ
เรือแบบเนี้ยแหละ เขาจะวิ่งรอบเกาะเกร็ด บ๊ายบายค่ะ
หายอยู่
นี่นะคะเขามีเรือท่องเที่ยวด้วยนะคะผ่านเราไป
เรา bye bye ด้วยอัธยาศัยดีอ๋อนุ้ย bye bye ก่อน เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
คลื่นกระทบไง
อ้าวโอ้โหมาแล้ว
เนี่ยเรือสายยาว ผ่านเห็นป่ะผ่านจอไหม
ผ่านไปไกล ได้ยินแต่เสียง
ช่วยถือ ช่วยถือ เอานี่มา
นี่มาแล้วนี่
เอานี่มา
โอ้เจ็ตสกีก็มาจ้า
เอานี่ห่างแล้วเอา
อ้าวมาแล้วจ้า
เอาวัดกล้าลงนั่งไหม ให้ฉันขี่แล้วคุณซ้อนเอาวะ เอาวะกล้าวะ กูใส่ชูชีพมา
อ่ะมาวัด อ่า อันนี้คือ วัดเชิงเลนนะคะหันหน้าเข้าหาน้ำ
นี่เรือลำใหญ่มาแล้วนี่สวยมาแล้ว นี่ดูข้างนี้เรือลำใหญ่มา
แป๊บหนึ่งนะ กำลังปรับขากล้องอยู่
นี่ดูเรือลำใหญ่คันนี้หันมานี่เร็ว
เมื่อกี้พี่เจี๊ยบพาดู
เฮ้ยมานี่อย่าเพิ่ง
ท่านฤาษีหัวเป็นพญานาคเลยนะคะ อันนี้ เราก็ จะพามาดู ตอนนี้เขากำลังทำเขื่อนกั้นน้ำนะคะเพราะว่า น้ำมันเซาะ เขื่อนตลิ่ง พังไปเยอะ โอ้นี่สองเรือสองลำมาอีกแล้ว เจ็ตสกีเจ็ตสกี อันนี้เรือเปล่านะคะ อันนี้เรือเปล่า มันก็เลยดู
เรือทราย
เรือทรายเขาเอาทรายขึ้นหมดแล้วเรือเปล่า กลับ อ่ะเรากลับมาดูวัดกันต่อนะคะ ถ้าเรานั่งเรือ เราก็จะเห็นพระอุ้มบาทองค์นี้ สวยงามมาก พามาชมวัดกันนะคะ เขาก็จะมีศาลาเรียงกัน อันนี้เป็นพระพุทธชินราช สวยงามค่ะ วัดนี้ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่นะคะ นอกจากว่าคนพื้นที่เท่านั้น เพราะว่าวัดอยู่ลึกมากเลยค่ะ ไม่มีรถเมล์ผ่าน เรือก็ยังไม่มีท่าขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระพรหมนะคะ ใครอยากจะขอพรพระพรหมก็ กล่าวคำบูชาได้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เราก็มาต่อกันด้วย <coughs> พระพิฆเนศ โอ้ยแสง เราจะพามาดูโบสถ์ใหม่นะคะ ซึ่งเขายังไม่ได้ ทำพิธีปิดทองฝังลูกนิมิตกันเลยค่ะ ยังไม่มีงาน อันนี้ทางหน้าโบสถ์เลยนะคะ นี่ลูกนิมิตยังอยู่เลยค่ะ ยังไม่ได้ปิดนะคะ อ้าว ท่านพระคุณเจ้า ออกจากโบสถ์เก่าแล้วนะคะ เราจะให้ดู ว่าเขาสร้างพญานาค ได้สวยงามมาก หน้าโบสถ์ก็สวยนะคะ แต่ที่แปลกมากก็คือ นี่ค่ะ เป็นเหมือนเรือสุพรรณหงส์นะคะ สวัสดีค่ะน้องแพตตี้ วันนี้พี่นุ้ยอยู่ที่วัดเชิงเลน พามาชมโบสถ์ อย่างสวยงามเลย อันเนี้ย หัวเป็น ช้าง ตัวเป็นเรือ วัดเชิงเลนนี้โบสถ์ใหม่ยังไม่ได้ยังไม่มีพิธีปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะคะ ยังตั้งอยู่เหมือนเดิม แต่ให้มาดูความสวยงาม ของโบสถ์ใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จ ถ้าใครอยากมาทำบุญต้องขับรถมานะคะ เพราะว่า ไม่มีรถเมล์ผ่าน เข้ามาลึกมากเหมือนกัน โบสถ์เขาก็จะสร้างเป็นแบบสมัยใหม่เลย มีแบบ เหมือนใบโพธิ์ฉลุ รีวิวห้องน้ำนิดนึง ห้องน้ำสะอาดนะคะ นี่ ประตูโบสถ์ก็แปลกมาก เป็นแบบคล้ายๆประตูจีน ประตูวัดเส้าหลิน วันนี้ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตกันนะคะ อันเนี้ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือที่ครอบเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาไว้ครอบ สวย สวยเลย สวยงามมาก ช่อฟ้าเป็นแบบ หัวพญานาค นี่เขาก็มีปิดทองนิดหน่อย ลูกนิมิตนะคะ อันนี้เขายังไม่มี ใบละกาเขาทำไว้ก่อน อันนี้อีกฝั่งหนึ่งของโบสถ์นะคะ มีปลาด้วย คือแบบ ดูเป็นแนว เหมือนจะหลุย <laughs> ออกแนวหลุยเลยแหละ สวยงาม สีชมพู สีม่วง สีทอง ปลา ปลาก็สวยงามนะคะ อันนี้มองหน้า อันนี้น่าจะเป็นนก
เขาเรียกหงส์มันนกอะไรอ่ะ
เรือเนี่ย
หงส์เขาเป็นหงส์
ไม่เป็นทรงเรือ
เรือแต่ว่าหัวเรือ
ไม่ศาลา ศาลาคล้ายๆทรงเรือ แล้วก็อันนี้ก็เกาะพ่วงมา
หงส์ไงเป็นหงส์
ถ้ามุมบนน่าจะสวย
ข้างบนน่ะเป็นหัวพญานาคอะค่ะ ข้างบนช่อฟ้า
นี่ไงหุ่นช่อฟ้าอยู่ข้างๆนี่ไงเขารอไอ้นั่นอะ รอฝั่งเออเขาเรียกว่า
รอฝั่งลูกนิมิตก่อน
นี่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ยกช่อฟ้าไง
นี่
นู่นช่อฟ้าอยู่นู้น
อะไร
ด้านหน้า
พญานาคข้างหนึ่งสีเขียวข้างหนึ่งสีชมพู
ใช่ไหมเนี่ยเรียกช่อฟ้าอยู่อันนี้อะไรนะลอยอยู่ด้วย
ใช่ใช่ใช่ที่ว่า นี่ไงนี่ไงช่อฟ้าอยู่เนี่ย
จามละตัว นวในวัดในเว
ใคร
ไม่รู้ใคร
ใคร พูดว่า
ทั้งหมดเลยได้เหรอ
ฮะ
ไม่แบบ เป็นแบบ
สวยงาม
เด็กว่า ใช่ไหม
สวยงามแบบ เขามี
ก็
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ไหม
สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของพระราชินีหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ
มาสร้าง
นุ้ยนุ้ยนุ้ยอธิษฐานแล้วก็เดี๋ยวไปวาง เอาอธิษฐานสาธุก่อน
อ่ะเธอ วางข้างบนเหรอ
นี่ไงในใต้นั่นไง เขาเรียกว่าใต้นะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะหยอดเข้าไป หยอดเข้าไป
โมอีกโม
ไป ไป อ่ะ อ่ะถือ อ่ะเดี๋ยวลงก่อน
เดี๋ยวไปดูโบสถ์เก่า
เออเข้าไปดูโบสถ์ปิดยัง
ปิดแล้วมั้งพระออกหมดแล้วอ่ะ
ปิด พระออกหมดแล้วก็น่าจะปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้ว
เย็นแล้วไงเย็นแล้วไง
เราก็ควรปิดกลับนะไป
มา
ไปปิดเลย
ปิดแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะ ลงไลฟ์กันที่โบสถ์เก่า นี่นะคะ ทำไมถึงสร้างโบสถ์เก่าเพราะว่าเอ๊ะทำไมถึงสร้างโบสถ์ใหม่เพราะว่าโบสถ์เก่าเล็กมาก เนี่ย เล็กมากจริงๆ ข้างหน้าโบสถ์เก่าก็จะมี พระศิวลีนะคะ สวยงามมาก ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไลฟ์หน้านะคะ ไลฟ์นี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ